9 สถานที่แนะนำเชียงคำ หากจะกล่าวถึงแดนดินถิ่นวัฒนธรรมไทยลื้อที่โดดเด่นในภาคเหนือ ที่สืบสายเครือญาติชาติพันธุ์จาก 12 ปันนา ผ่านห้วงกาลเวลาจากอดีตมา 200 กว่าปี จวบจนถึงปัจจุบัน ดินแดนดังกล่าวนั้นคือเมืองเชียงคำ หรืออำเภอเชียงคำปัจจุบันค่ะ เมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน มีวัดวาอารามเก่าแก่แวดล้อมไปด้วยหุบเขาป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งธรรมะ มีพระนั่งดิน ถิ่นทอน้ำไหล ผ้าไทยลื้อ น้ำตกเลื่องลือ ขแนงน้ำมิน ป่าไม้ผืนดิน อุดมสมบูรณ์ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเป็นอีกเมืองที่ผู้คนอยากมาสัมผัสและมาเช็คอินกันค่ะ เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เปิดรอการต้อนรับผู้มาเยือนและสัมผัสถึงวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่มากด้วยมนต์เสน่ห์ของผู้คน วันนี้เราจะพามาให้ท่านรู้จักถึง 9 แห่งกันเลยค่ะ 1. วัดนันตาราม สถานที่แห่งแรกที่ขอแนะนำคือวัดนันตารามค่ะ อยู่ในใจกลางเมืองเชียงคำ เป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบพม่า ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพม่าตอนล่าง โดดเด่นสง่าด้วยวิหารไม้สักทองทั้งหลัง ซึ่งสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2468 โดยพ่อเฒ่านันตาอู คหบดีชาวปะโอ ที่ได้เดินทางมาจากเมืองตองจี รัฐฉานประเทศพม่า เพื่อทำการค้าขายและทำธุรกิจค้าไม้ในภาคเหนือค่ะ ตัววิหารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง หลังคามุงจั่วยกเป็นช่อชั้นลดหลั่นกันอย่างลงตัว มีลวดลายตกแต่งฉลุไม้อย่างสวยงามตามส่วนประกอบต่างๆ เช่น หน้าบัน หน้าต่าง ระเบียง เป็นต้นค่ะ มีเสาไม้สักลงรักปิดทองทั้งสิ้น 68 ต้นค่ะ ส่วนภายในวิหารเด่นสง่าด้วยองค์พระประธานที่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักจากไม้สักทองลงรักปิดทองทรงเครื่อง ประดิษฐานบนอาสน์บัลลังก์ไม้ศิลปะพม่าที่ฉลุลวดลายอย่างสวยงามค่ะ ส่วนบริเวณเพดานประดับด้วยกระจกสี ตกแต่งลายสวยสะดุดตาค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมในวิหารได้อย่างกว้างขวาง โอ่โถง มีมุมสำหรับถ่ายภาพสวยๆอยู่หลายจุดเลยทีเดียวค่ะ เป็นที่ถูกใจบรรดานักท่องเที่ยวโดยทั่วไปอย่างมากเลยค่ะ
เจ้า ตอนนี้นะเจ้าเฮาก็อยู่กันที่วัดนันตาราม ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า วัดนันตารามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคำนะเจ้า โดยวิหารจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบพม่า สร้างจากไม้สักทองทั้งหลังเลยเจ้า
2. วัดพระนั่งดิน สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงคำจะถือว่าพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะ หากท่านไม่ได้มาสักการะพระเจ้านั่งดินที่วัดพระนั่งดินค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ขึ้นชื่อของเชียงคำและพะเยาเลยนะคะ เพราะว่าพระนั่งดินที่กล่าวถึงนั้นเป็นพระประธานในวิหารหลวง ซึ่งไม่ได้ประดิษฐานบนแท่นแก้วหรือฐานชุกชี เช่นเดียวกับพระพุทธรูปทั่วไป เพราะองค์พระประธานประดิษฐานบนพื้นโดยไม่มีสิ่งใดมารองรับค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่าพระนั่งดินนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วในสมัยก่อนได้มีการสร้างแท่นแก้วหรือฐานชุกชีแล้ว และได้อัญเชิญพระนั่งดินขึ้นประทับ แต่ได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ ฟ้าได้ผ่าลงมาที่กลางพระวิหารถึง 3 ครั้ง ชาวบ้านจึงต้องอัญเชิญท่านกลับลงมาประดิษฐานบนพื้นดินดังเดิม ตราบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตีมาของวัดพระนางดินนี่นะเจ้า เนื่องจากพระพุทธรูปโบราณเนี่ยนะเจ้า เปิ่นประดิษฐานบนพื้นดินโดยบ่มีฐานรองรับ จึงเป็นตีมาของจื่อวัดพระนางดินเจ้า
มันคือพระนักดิน พระนักดินเจ้า
3. วัดแสนเมืองมา สถานที่ต่อมาคือวัดแสนเมืองมา อยู่ที่บ้านมาง ตำบลหยวนค่ะ บ้านมางนี้เป็นชื่อเดิมจากเมืองมาง แคว้น 12 ปันนา ที่ชาวไทยลื้ออพยพมา และยังคงใช้ชื่อเมืองตามเดิมนั่นเองค่ะ วัดแสนเมืองมาได้สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมไทยลื้อ จุดเด่นของวัดอยู่ที่หลังคาวิหารที่ซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น ซึ่งทำจากไม้แป้นเกล็ดค่ะ หลังคาประดับด้วยช่อฟ้าทำเป็นรูปหงส์หรือตัวนาคคาบแก้วค่ะ วัดแสนเมืองมาแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2527 ปัจจุบันวิหารไทยลื้อแห่งนี้อายุ 200 กว่าปีแล้วค่ะ เมื่อมาวัดแสนเมืองมาแล้ว จะเสียดายอย่างยิ่งหากไม่ได้เข้าชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดแสนเมืองมา ด้วยศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชแห่งนี้ได้จัดแสดงโบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนา เครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวไทยลื้อและชาวล้านนาในอดีต และเฮือนไทยลื้อเมืองมาง จำลองแบบบ้านไทยลื้อสมัยก่อน ภายในมีห้องนอนแบบไทยลื้อตามแบบดั้งเดิมด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้ชิมข้าวแคบ ขนมกรอบในตำนานของชาวไทลื้อ ที่กลุ่มแม่บ้านรวมตัวทำขึ้นมาให้ท่านได้ชิม และซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ค่ะ 4. ศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดหยวน ด้วยอำเภอเชียงคำมีชาวไทลื้ออาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อีกทั้งยังได้ดำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมของตนเองอย่างจริงจัง ผู้ที่มาเยือนถิ่นเชียงคำจึงไม่ควรพลาดที่จะเข้าชม ศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดหยวน ซึ่งตั้งอยู่ในวัดหยวนอำเภอเชียงคำค่ะ ที่นี่ได้จัดแสดงวิถีชีวิตและศิลปะ เครื่องแต่งกาย การทอผ้าและเครื่องใช้ในการดำเนินชีวิตของคนไทลื้อในอดีตไว้อย่างน่าสนใจเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดยวนนะเจ้า เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับผ้าทอไทลื้อ ตั้งแต่กระบวนการผลิตของเส้นด้าย การทอผ้า ผ้าทอไทลื้อแบบหลากหลาย แล้วก็ผ้าทอไทลื้อแบบโบราณเจ้า
ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสรูปแบบเครื่องแต่งกายของชาวไทลื้อเมืองต่างๆ ที่จัดแสดงไว้อย่างเป็นระเบียบ อีกทั้งยังจะได้ยลโฉมความงามของผ้าซิ่นลายเกาะผักแว่น อันเป็นลวดลายดั้งเดิมเอกลักษณ์ของไทลื้อเชียงคำ และชมกี่ทอผ้าแบบต่างๆ อันเป็นแหล่งกำเนิดผ้าทอไทลื้อหลากสีสัน นอกจากนี้ที่นี่ยังจัดแสดงโบราณวัตถุหลากหลายชิ้น ทั้งตำราโบราณที่บันทึกไว้ในปั๊บสา คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกไว้ในใบลาน ตลอดจนโบราณวัตถุอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ที่สำคัญที่นี่ยังมีตัวอย่างของห้องนอนไทลื้อแบบดั้งเดิมให้ชมด้วยนะคะ ก่อนกลับท่านสามารถแวะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแบบไทลื้อ และของที่ระลึกอีกมากมายที่ด้านหน้าของศูนย์วัฒนธรรมได้ด้วยค่ะ 5. หอประวัติไทลื้อ บ้านธาตุสบแวน อีกหนึ่งสถานที่ทางวัฒนธรรมไทลื้อที่เราอยากให้ท่านได้รู้จักคือ หอประวัติไทลื้อ บ้านธาตุสบแวนค่ะ ซึ่งหอประวัติไทลื้อแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดพระธาตุสบแวน อำเภอเชียงคำค่ะ ภายในมีจิตรกรรมภาพวาดฝาผนังที่เล่าขานความเป็นมาของคนไทลื้อในอดีต เมื่อครั้งยังอยู่ใน 12 ปันนา จวบจนการอพยพย้ายถิ่นฐาน ผ่านเทือกเขาเลาะเลี้ยว จนข้ามโขงมาอยู่ดินแดนแห่งใหม่ คือเมืองเชียงม่วน ก่อนจะเคลื่อนย้ายมาสู่เชียงคำในเวลาต่อมาค่ะ
เจ้า ภายในหอนี้ก็อีเป็นรูปภาพประวัติศาสตร์จาก12ปันนานะเจ้ามาสู่เมืองเจียงคำภายในหอนี้เปิ้นก็อีมีภาพถ่ายหลากหลายบ่ว่าอีเป็นประเพณีที่เปิ้นได้จัดตั้งมานะเจ้าก็อีรวบรวมอยู่ในหอนี้หมดเลยเจ้า
เจ้า นี่ก็คือภาพที่แสดงให้หันถึงการอพยพมาของชาวไทลื้อจาก12ปันนามาถึงที่ต่างๆ หนึ่งในนั่นก็มีอำเภอเจียงคำของเฮาเจ้า ชมภาพการสร้างบ้านแปลงเมือง ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่บ้านหยวน บ้านท่าศพแวน ตลอดจนวิถีชีวิตคนท้องถิ่นไทลื้อ มีนิทรรศการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่มาต้นตระกูลต่างๆของชาวไทลื้อเชียงคำ ประเพณีเลี้ยงเทวดา เจ้าฟ้าเจ้าเมือง ประเพณีเลี้ยงผีบรรพบุรุษ และอีกส่วนหนึ่งภายในหอประวัติแห่งนี้ได้แสดงภาพถ่ายเจ้าหม่อมคำลือ กษัตริย์ไตลื้อองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรหอคำเชียงรุ้ง 12 ปันนาด้วยค่ะ 6. เฮินไตลื้อแม่แสงดา อำเภอเชียงคำนับเป็นชุมชนชาวไทลื้อที่รวมกลุ่มกันหนาแน่น และยังคงรักษาศิลปวัฒนธรรมของตนเองไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทลื้อ คือรูปแบบบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ซึ่งเชียงคำยังหลงเหลือบ้านแบบไทลื้อแบบดั้งเดิมอยู่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือเฮือนไตลื้อแม่แสงดาค่ะ เฮือนไตลื้อหลังนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2489 สมัยที่แม่แสงดาสมฤทธิ์ยังเป็นสาวอายุ 17 ปี จนปัจจุบันนี้แม่อุ้ยแสงดาอายุ 90 กว่าปี ฉะนั้นอายุของบ้านหลังนี้รวม 70 กว่าปีแล้วค่ะ
เจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านไทลื้อแม่แสงดานะเจ้า บ้านไทลื้อแม่แสงดาตั้งอยู่ที่บ้านธาตุ ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า โดยบ้านหลังนี้อนุรักษ์รูปแบบบ้านไทลื้อแบบโบราณไว้อย่างสมบูรณ์แบบเลยเจ้า
เฮือนไตลื้อแม่แสงดาตั้งอยู่ที่บ้านธาตุศพแวน ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาค่ะ ลักษณะเป็นบ้านไทลื้อโบราณ ซึ่งแม่อุ๊ยแสงดาได้อนุรักษ์บ้านหลังนี้ให้คงสภาพเดิม ไม่ได้ปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ ลักษณะโดดเด่นคือเป็นสถาปัตยกรรมพื้นบ้านของชาติพันธุ์ไทลื้อ และเป็นเรือนไทลื้อดั้งเดิมหลังเดียวที่คงอยู่ในจังหวัดพะเยาที่ยังมีความสมบูรณ์ทางด้านสถาปัตยกรรมค่ะ ลักษณะเป็นเรือนไม้หลังคาทรงจั่วยกพื้นสูง ออกแบบให้มีสองหลังติดกันค่ะ หรือมีเรือนนอนกับครัวไฟแยกหลังคากันค่ะ ภายในบริเวณบ้านมียุ้งข้าวสำหรับเก็บข้าวเปลือกใต้ถุนเรือนที่โล่งโปร่ง ยังเป็นที่นั่งเล่นและมีกี่สำหรับทอผ้าไทยลื้อ ซึ่งแม่อุ๊ยแสงดาแม้อายุจะมากแล้ว แต่ยังคงไว้ซึ่งฝีมือในการทอผ้าที่สำเร็จออกมาอย่างประณีตงดงาม ไม่ต่างจากสมัยยังเป็นสาวๆเลยทีเดียวค่ะ
เตือหลังเดียวนี่แหละ
นี่แม่อุ้ยแสงดาแม่อุ้ยแสงดา
การนานี่แม่อุ้ย
แม่อุ้ยแสงดาปีนี้
อันไหนเชียงดาเนี่ย
ปีนี้อายุ90ปี
วันที่ 2มิถุนายนได้แหละ90นะ
90 90ครับ
ตามป้ายหันกะ
89ตอนนี้อายุ 89ครับ
ครับ
8 90
90 ละ
ตอนนี้ 90เป๊ะๆแล้ว
ไปละ
แจ๋วขนาด
ยินดีอยู่เนาะ
ภายในบนบ้านได้จัดวางข้าวของเครื่องใช้ตามแบบวิถีชาวบ้านไทยลื้อ ที่ฝาผนังได้จัดแสดงรูปภาพถ่ายในอดีตของแม่แสงดาและญาติๆภายในครัวไฟหรือห้องครัวยังคงรูปแบบครัวไฟแบบไทยลื้อดั้งเดิมเอาไว้นะคะ 7. เฮินป้ามาลี ศูนย์การเรียนรู้การย้อมผ้าไทยลื้อ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อนั่นก็คือผ้าทอไทยลื้อค่ะ ที่นี่ยังคงสืบทอดวิธีการย้อมผ้าแบบดั้งเดิม คือย้อมด้วยวัสดุธรรมชาติ สถานที่ดังกล่าวนั้นก็คือ ศูนย์เรียนรู้การย้อมผ้าเฮือนป้ามาลี โดยป้ามาลีวงใหญ่ ประธานกลุ่มทอผ้าแปรรูปย้อมสีธรรมชาติค่ะ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านท่าศพแวน หนึ่งในหมู่บ้านของชาวไทยลื้อที่มีชื่อเสียงเรื่องการทอผ้าแปรรูปจากสีธรรมชาติ โดยใช้ใบห้อม เปลือกขนุน ครั่ง เป็นต้น เป็นวัตถุดิบในการทำสี ทำให้ผ้าไทยลื้อของที่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จัก และยังเป็นงานหัตถกรรมที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ มีคุณสมบัติเฉพาะตัว คือมีความคงทนค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบจะสั่งซื้อเป็นประจำ อีกทั้งยังเป็นของฝากที่ทรงคุณค่าอีกด้วยนะคะ
เจ้าแม่ป้ามาลีกว่าอีได้มาปิ้นเสือแต่ละโตนี่ใจเวลาหมื่นก็เจ้า
ถ้าปิ้นเสือตัวนี้นะ อันใจเวลามึนอยู่ เพราะว่ามันปิ้นฝ่ายข้าวเนาะ
เจ้า
ปิ้นฝ่ายข้าวปิ้นดอกฝ่ายขึ้นกำลังเอามาอีดนี่เนาะ
ต้องเอามาอีทำเนาะ
เอามาอีดแทมเอาแกนออกเนาะ
เจ้า
อีดแล้วขึ้นไปแป้งสินแทมนี่เนาะไปปั่นเนี่ย
ไปปั้นเนาะ
ไปปั่นปิ้นสินฝ่าย
ไปปั้นเป็นสินฝายแล้วก็เอามา
ก็แจงเอามายอม
ยอมแล้วก็เอี้ยวมานั่นต่อแฮม
เอามาทอแทม
ขั้นตอนหลายเนาะ
หลายขั้นตอน
ว่าอีมาเป็นเสือแต่ละตัวนะเจ้ายากขนาดเลยอนุรักษ์ไว้ก็ดีนะเจ้า
8. เฮิร์นไตลื้อโฮมสเตย์ หากท่านที่มาเยือนเชียงคำแล้ว อยากจะพักผ่อนในบรรยากาศแบบไทยลื้อ ที่เชียงคำมีบ้านพักไทยลื้อโฮมสเตย์บริการหลายที่ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นทีมงานของเรารู้สึกประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับ รูปแบบบ้านไทยลื้อที่สวยงาม อาหารไทยลื้อรสชาติแบบดั้งเดิม ที่นี่คือเฮิร์นไตลื้อโฮมสเตย์บ้านลุงพลพวงมะลิ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านท่าศพแวนตำบลหยวนค่ะ
ขอสวัสดี พี่น้องที่มาเที่ยวน้องท่องเที่ยวทุกท่านเนาะ ไทยมาในเมืองเจียงคำก็มีเฮิรนใต้ลือโฮมสเตย์ของพุ่งเพิ่นปอพลเนาะ บ้านโฮมสเตย์เพราะว่าตั้งอยู่บ้านธาตุใกล้กับวัดธาตุนี่แหละ วัดของบ้านธาตุนี้ ก็แนะนำคือนักท่องเที่ยวก็มี ที่นอนก็เป็นฟูกกลางชุดกลางมุงเนาะกลางมุงแล้วก็ พักได้หลายคนอยู่สัก10 15คนก็รองรับได้ แต่ว่ามันมีห้องอยู่ สองห้องข้างล่างมี แล้วก็ข้างบนนี่ก็นอนได้8คนแล้วครับ นะครับถ่ายกินข้าวแลงแย่งขอลือก็ มีขันโตกเนาะขันโตกของลือเฮา
9. กะละแมโบราณเชียงคำ ใครที่ได้มาเที่ยวเชียงคำแล้ว สิ่งที่จะต้องได้กลับไปเป็นของฝากก็คือกะละแมโบราณเชียงคำ โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดอนชัยตำบลหยวนค่ะ ซึ่งกะละแมโบราณนี้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยา มีกระบวนการผลิตตามแบบดั้งเดิมจากวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น เช่น แป้งข้าวเหนียว กะทิจากมะพร้าว น้ำตาลจากน้ำอ้อย กะละแมโบราณบ้านดอนชัยนี้ได้พัฒนามาจากขนมปาด อันเป็นขนมพื้นบ้านของชาวไทลื้อในอำเภอเชียงคำ ที่มักจะทำขึ้นในเทศกาลงานพิธีต่างๆ โดยใช้วิธีการกวนเหมือนกัน ต่างกันที่ขนมปาดใช้แป้งข้าวเจ้าผสมด้วยน้ำอ้อยจึงมีสีแดง ส่วนกะละแมใช้แป้งข้าวเหนียว ผสมผงที่ได้จากกาบมะพร้าวเผาจึงออกมาเป็นสีดำค่ะ
เจ้านี่ก็คือขั้นตอนการกวนกะละแมโบราณนะเจ้า เป็นหม้อแรกนะเจ้าส่วนประกอบของเปิ้นหลักๆ ก็จะมีแป้ง น้ำตาล เกลือแล้วก็กะทิเจ้า กะละแมทั้งสองหม้อตี้หันข้างหลังนี่นะเจ้า กวนมาแล้วทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะเจ้า กะละแมตี้เฮารับประทานกั๋นเนาะ จะต้องกวนทั้งหมดเป๋นเวลา 5 ชั่วโมงนะเจ้า แล้วก็จะเสร็จแล้วเจ้า
เมื่อเนื้อกะละแมสุกได้ที่แล้ว จึงนำออกมาผึ่งให้เย็น จากนั้นจึงตัดเป็นชิ้นๆ แล้วทำการห่อใบตองโดยรองแผ่นพลาสติกใสด้านใน จากนั้นก็นำมาบรรจุในกล่องเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
นี่ก็คือกะละแมโบราณตี้ผ่านกระบวนก๋านมาอย่างเสร็จสิ้นแล้ว พร้อมกิ๋นพร้อมขายได้ละเจ้า
ใครที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาแล้ว อย่าลืมเช็คอินตามสถานที่ที่เราแนะนำไปนะคะ เมื่อได้มาแล้วจะเสมือนต้องมนต์คนไทลื้อ ให้รู้สึกผูกพันกับการมาเยือน รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ